สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะพาแฟนมวยมารับชม อีกหนึ่งไฟต์โจณัฐวุฒิสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยนะครับ เขาก็ สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยมาแบบเงียบๆนะครับ คนไม่ค่อยพูดถึงนะครับ แล้วก็ ชกในอเมริกา มาเกือบ10 ปีแล้วนะครับ ในช่วงปี 57 นี่เขาก็คว้าแชมป์ได้ถึง 2 เส้นนะครับ Lion Fight รายการใหญ่ โด่งดังในอเมริกานะครับ ผู้บรรยายนี่ก็ เรียกเข็มขัดเส้นนี้ว่า World Champion เลยนะครับ ก็น่าจะเป็นเด็กง่ายๆว่าแชมป์โลกครับ เพราะว่าถือว่าเป็นรายการใหญ่นะครับ Lion Fight แฟนมวยไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่ครับ แล้วก็วันนั้นโจมาเจอกับชาลีปีเตอร์นะครับ ชาลีปีเตอร์คนนี้ก็ผู้ท้าชิงจากอังกฤษนะครับ แล้วก็ เจอของแข็งมาเยอะพอสมควรนะครับ โจณัฐวุฒิของเรานี่ก็ตามสไตล์ คนโคราชบ้านเราสู้เต็มที่ สู้เต็มที่ แล้วก็สู้เต็มร้อย ตามสไตล์โจณัฐวุฒินะครับ พูดเป็นเจ้าของแชมป์นะครับ เป็นเจ้าของเข็มขัดนะครับ มาป้องกัน ในรายการ Lion Fight ครั้งที่ 24 นะครับ ก็เป็นขวัญใจชาวอเมริกานะครับ ขวัญใจชาวแอตแลนตา รัฐจอร์เจียนะครับ ก็ผู้ห้ามวันนั้นก็อาจารย์โคบานลูกเจ้าแม่สายทองนะครับ อดีตตำนาน ระดับโลกเหมือนกันนะครับ คนนี้โคบานลูกเจ้าแม่สายทอง ก็ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ยกหนึ่งก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่โจก็ได้อาวุธได้ดีกว่า อาวุธหนักๆไปเหมือนกันนะครับ ยกหนึ่งมาเริ่มยกสองครับ นี่ครับ โจแข้งซ้ายหน้าโจตรงเข้าไปปีเตอร์ก็หวด ซ้ายหน้าเหมือนกันครับ ต่างคนต่างมีดีครับ นี่มีหมัดนะครับปีเตอร์ โจก็ไม่สนใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์เดินอัดเข้าไป ตามสไตล์โจณัฐวุฒินะครับ ขยันทำคะแนนไปเรื่อยๆครับ ไม่มีอู้ เติมแข้งซ้ายหน้าไปตูม โอ้โหแข้งซ้ายหน้า ของโจเนี่ยถือว่าเป็น ทีเด็ดเลยก็ว่าได้นะครับ นี่ครับตูมเข้าไปอีกแล้วโอ้ย ปีเตอร์ก็โต้ขวามาติดบังครับโอ้โหซ้ายลูกนี้เน้นๆครับของโจครับ เตะบน ลำตัวแล้วก็สลับล่างครับ ทีบ โอ้โหปีเตอร์ ก็โต้มาครับ มีหมัด นี่ครับ โจบี้เข้าไป เติมมาเรื่อยๆครับ แข้งซ้ายหน้าตูมเข้าไปโอ้โหหนักนะครับลำนี้โอ้โห เกาะ รัดฟัดใน เด้ง ปีเตอร์ก็เหน็บ โอ้โหไม่มีอะไรมากครับ กรรมการแยกเจอกันวงนอกกลางเวทีดีกว่าครับ นี่ครับโจเติมแข้งซ้ายหน้าอีกแล้ว ปีเตอร์ครับสวนหมัด โอ้โหสวนแข้งออกมาโจเตะขานะครับลูกเตะขาโจเนี่ยผมว่าถือว่าเป็นลูกอันตรายของเขาเหมือนกันนะครับ เตะขวาครับเดินเติมเข้าไปเรื่อยๆครับ เติมอาวุธไปเรื่อยๆมีล็อกในตีเข่าเด้งเข่าเข้าไป เด้งเข่าเข้าไป เด้งโอ้โหจะโดนหักเหลี่ยมครับ ไม่มีแล้วครับโอ้โหเกือบโดนหักเหลี่ยมครับลูกนี้ปีเตอร์นี่ก็มีลูกพยายามจะแก้นะครับ โจไม่สนเดินบี้ไปเรื่อยๆ ใช้ความใหญ่บี้ไปบี้ไป มีแข้งซ้ายหน้าเติมมาเรื่อยๆครับนี่ครับโอ้โหรับหนักๆอีกแล้วครับ เตะขวาล่างครับ ปีเตอร์สวนซ้ายมาติดบัง นี่ครับหมัดชุดแล้วเติมแข้งโอ้ยปีเตอร์เอายังไงโอ้ยปีเตอร์เล็งต่อยหมัดจิกสนุก ต่อยต่อยเติมเข้าไปโอ้โหเติมศอกเข้าไปอัดเข่าเข้าไป อัดเข่าเข้าไปเด้งเข่าเข้าไปเด้งเข่าเข้าไปของโจณัฐวุฒิโอ้โหหักเหลี่ยมโอ้ย วงในเนี่ยสู้คนไทยยากนะครับสไตล์แบบนี้นะครับหักเหลี่ยม ถ้าจะหักเหลี่ยมกันเนี่ยสู้คนไทยยากนะครับ โจก็บี้เข้าไปเรื่อยๆ เติมแข้งซ้ายไปอีกแล้ว เติมหมัดเข้าไปโอ้ยลูกนี้โดนเขี่ยขาเกือบล้มโอ้โหโจ ปีเตอร์เรา ก็มีลูกเขี่ยขาเหมือนกันครับโอ้ยถีบหน้าแล้วเติม แข้งซ้ายดีหลบทันนะครับ นี่ครับเข่าในโจโอ้โห หมดยกที่สอง การบ้านเต็มมุมนะครับปีเตอร์ถือว่าโดนเยอะนะครับยกนี้ โจก็ชิวๆเข้ามุม ภาพช้าครับ นี่ครับลูกนี้แข้งลูกนี้ ถือว่าหนักนะครับ เตะล่างเตะขาโจนี่ก็ถือว่าเตะได้แรงนะครับ มีอาการเจ็บเหมือนกันนะครับปีเตอร์ นี่ครับลูกนี้ครับลูกนี้ครับลูกนี้สวยงามครับถีบหน้า แล้วก็เติมซ้ายโอ้ยดีหลบทันไม่ทันนี่น็อกได้นะหลับได้เลยนะครับถ้าไม่หลบเนี่ย ถีบหน้าก่อนแล้วก็เติมเลยซ้ายครับโอ้โห มาขึ้นยกที่สามนะครับจะจบยังไงหรือ คะแนนหรือ น็อกเอาท์หรือ TKO ต้องมาดูอีกทีนะครับ2ยกโจณัฐวุฒินำอยู่ 19-19 ปีเตอร์ออกมาแก้นะครับมีหมัดชุดเข้ามาครับ ล่างสลับบนบนสลับล่างครับ เดินบี้เหมือนกันต้องทำคะแนนครับปีเตอร์ยกนี้ยกที่แล้วโดนไปเยอะครับนี่ครับหมัดแล้วก็เติมแข้งของปีเตอร์ครับ หมัดเติมแข้งของปีเตอร์โจก็ถีบสกัดออกมา ปีเตอร์ถีบคืน ปีเตอร์โยนเข่าคืน เตะขวาเข้าไปโจก็บังไว้ได้ เดินบี้เข้าไปครับ เติมล่างเตะขาล่างอัดบนอัดท่อนตัวอัดลำตัว เตะขาล่าง เตะขาล่าง นี่ครับเตะขาล่างให้หมดแรงไม่ให้หนีไม่ให้หนีครับ แล้วเข้าล็อกครับ วงในไม่มีอะไรครับ อาจารย์โคบานออกมาแยกเจอกลางเวทีดีกว่า โอ้เดินอัดเข้าไป โอ้ยโยนเข่าเข้าไปไม่มีอะไรครับ ยังไม่โดนครับ แยกก่อนอาจารย์เตือนเล็กน้อยครับอาจารย์โคบาน นี่ครับปีเตอร์ก็มีหมัดครับมีหมัดโตมาสวยๆครับ พยายามจะต่อยแล้ววนออกนะครับ แต่โจไม่สนครับเดินบี้ไปเรื่อยๆหาจังหวะออกอาวุธเตะขาล่าง เตะขาล่างไม่ให้หนีให้เจ็บครับโหลดโหลดครับโหลด โหลดเสร็จโหลดเสร็จโหลดอีก โหลดโอ้โหล็อกเด้งตีในเด้งเข้าไป ไม่สนครับทำคะแนนเดินทำคะแนนอย่างเดียวครับตามสไตล์แชมป์ อัดเข่าเติมขวาศอกอัดเข่าโอ้โห เข่าซ้ายศอกขวาเติมเข้าไป โจสับอีกแล้วครับ สับอีกแล้วสับแล้วอัดโอ้โหปีเตอร์ไม่เอาแล้วครับ ปีเตอร์นั่งแล้วครับ โอ้โห ผู้ท้าชิงของเรานั่งแล้วครับ ไหวไม่ไหวครับไหวไม่ไหวกรรมการดูอาการก่อนครับอาจารย์โคบานเราเช็คครับ ไหวหรือเปล่าครับ ไม่น่าจะไหวแล้วครับไม่น่าจะไหวแล้วครับแม่สนามขึ้นมาแล้วครับไม่ไหวครับโจชนะแบบ โหดครับยกนี้โจโชว์โหดเลยนะครับถือว่าโชว์โหดเลยครับเดินอัดอย่างเดียวเลยครับแชมป์ไม่สนครับ เดินอัดอย่างเดียวครับ ปีเตอร์ของเราก็ถือว่าบอบช้ำพอสมควรนะครับ ไร้ทางสู้ครับน่าจะ โจชนะ TKO ไปครับ นี่ครับภาพช้านี่ครับ อัดเข้าไปศอกเข้าไปไม่โดนนะครับแต่ไม่โดนแต่มันโดนหนักๆมาเยอะแล้วนะครับแต่ว่า โดนหนักๆมาเยอะปีเตอร์ไม่เอาครับ ศอกก็ไม่โดนอะไรมากแล้วครับแต่ว่าปีเตอร์ไม่เอาแล้วครับ ก็ โจณัฐวุฒิก็เดี๋ยวรอ คาดเข็มขัดอย่างเป็นทางการชูมืออย่างเป็นทางการนะครับ ป้องกันแชมป์ไปได้อีกครั้ง หนึ่งนะครับโจณัฐวุฒิ สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยนะครับ
Mr. Rodney Butler.
All right, let's throw it down to Michael Schiavello, who's got Nattawut.
Thanks, Pat. Here with the world champion, Joe Nattawut, defending his title for the first time. Joe, congratulations on another superb victory. This looked to me like your most violent, most aggressive start to a fight we've seen in a long time. Was that part of your training camp to begin the fight more aggressively than ever before?
Thank you. Okay, let's talk about training. I have the best.